พื่อนทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ โอ้ได้ปรับ ปรับแสงนิดนึง ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรียกว่าเล่าสู่กันฟังเลยนะคะ สำหรับหัวข้อวันนี้ที่จะมาสองคอนเทนต์นะคะ ก็คือฝรั่งต่างชาติบินข้ามทวีปเพื่อมาหลอกลวง แล้วก็ข้อสองก็คือสาวไทยเจอฝรั่งฟ้องข้อหาอะไรนะคะ วันนี้พิมพ์อยากจะมา break down พูดคุยสองประเด็นนี้เพื่อให้กับอ่าให้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อช่วยในวิดีโอนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่ง ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์ ไอ ดี พิมพ์จ้าสี่สิบเอ็ดมาได้นะคะ วันนี้นะคะพิมพ์อยากจะมาพูดคุยประเด็นนี้ หลังจากที่มันมา มี ประเด็นนะคะ อันแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของฝรั่งต่างชาติบินข้ามทวีปเพื่อมาหลอกลวง เคสนี้เป็นเรื่องจริงนะคะสแกมเมอร์นะปัจจุบันต้องยอมรับความอัปเกรดของเขานะความอัปเกรดของเขาที่เมื่อก่อนนะอาจจะเป็นอาชีพที่หรูหราม้าเห่าเป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นทนายเป็นพวกนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นแค่บุคคลธรรมดา ในหลายคนก็ไม่รู้ว่าสแกมเมอร์คืออะไรนะคะสแกมเมอร์ก็คือกลุ่มพวกหลอกลวง ต้มตุ๋นนะคะต้มตุ๋นไม่ว่าจะเจอทั้งในชีวิตจริงหรือว่าทางออนไลน์ คนที่มาหลอกลวงเราคือสแกมเมอร์ทั้งหมดนะคะในหลายคนที่เดินสายฝอหากกรณีที่ยังไม่รู้จักสแกมเมอร์นี่ต้องรู้แล้วนะคะกรณีฝรั่งนะคะที่บินข้ามทวีปเพื่อมาหลอกลวงนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นกับสาวไต้หวันนะคะเป็นเคสที่เกิดขึ้นจากสาวไต้หวันพอดีพิมพ์ได้ไป ดู ช่องของคุณจินนี่นะคะแล้วทีนี้ก็คือ พี่ปายส่งมาแล้วก็คือไปฟังเออมันน่าสนใจก็เลยเอามาบอกต่อนะคะเคสนี้นะคะเกิดขึ้นกับสาวไต้หวันเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะก็คือฝรั่งต่างชาติคนนี้ คุยกับผู้หญิงไต้หวันทางเว็บเดทออนไลน์หาคู่เจอกันทางออนไลน์นี่แหละคุยไปคุยมาแล้วก็เกิดชอบแล้วก็บินไปถึงไต้หวันนะคะเพื่อที่จะไปเจอผู้หญิง พอไปเจอผู้หญิงแล้วทีนี้เขาก็คือออกไปเดทออกไปเจอกันในชีวิตจริงหลังจากนั้นผู้ชายก็บอกว่า เขามาที่ประเทศไทยมาที่ประเทศไทยแล้วเขาก็เดินโดนตม immigration นะคะจับข้อหาที่เขานั้นพกเงิน พกเงินพกทองคำเกินสิบบาทนะคะแล้วทีนี้ก็คือเขาก็ขอความช่วยเหลือจากสาวไต้หวันโดยที่เขาทำงานเป็นทีมสแกมเมอร์คนนี้ทำงานเป็นทีม โดยให้สาวไต้หวันนั้นคุยกับเขาเรียกว่าเป็น immigration ด้วยความที่สาวไต้หวันก็คือเจอในชีวิตจริงไปเจอถึงครอบครัวผู้หญิงอะไรนู่นนี่นั่นไปเที่ยวด้วยกันผู้หญิงก็เชื่อเขาก็ให้โอนเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งถือว่าเยอะไหมเงินก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ หลังจากนั้นก็คือ เขาจะให้ผู้หญิงโอนอีก ผู้หญิงก็เลยเอาไปถาม ถามคุณจินนี่นี่แหละค่ะถามว่ามันเป็นยังไงนะคะเรื่องราวมันเป็นยังไงก็คือโดยที่ผู้หญิงนั้นก็ไม่ปักใจเชื่อนะว่าเขาเป็นสแกมเมอร์เพราะเจอเพราะเจอมาในชีวิตจริงนะคะเจอมาในชีวิตจริงหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า หากเขาออกไปแล้วนะคะเขาจะเอาเงินคืนผู้หญิงนะคะเขาจะหลุดออกไปคือพยายามให้ผู้หญิงโอนอีกคือผู้หญิงก็ไม่โอนนะคะก็ไม่โอนหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาออกจากตมมาแล้วออกจากตมมาแล้วแล้วทีนี้ก็คือจะคืนเงินผู้หญิงโดยการที่เขานั้นนะคะ โดยการที่ให้ผู้หญิงนั้นนะคะ เขาส่ง เว็บไซต์ลิงก์นะคะที่เป็น bank account ของเขา มี password มีเลข ไอ ดี มีข้อมูลทุกอย่างเพื่อให้ผู้หญิงไต้หวันคนนี้เข้าไป login ในเว็บไซต์แล้วก็โอนเงินนะคะแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของตัวเองนะคะเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้จะคืนเงินในรูปแบบนั้นนะคะ คือผู้หญิงเขาก็ งงนะคะไม่แน่ใจเขาก็มาถามนี่แล้วทีนี้ก็คือมันไม่ใช่แล้ว นะคะคุณจินนี่บอกว่าเออมันไม่ใช่แล้วนะคะที่มันจะเป็นแบบนั้นเพราะใครเขาจะให้เรา อ่า login ถึงอ่า bank account ของเขาเพื่อให้เข้าถึงเงินเพื่อดูว่าเขามีเงินเยอะนะคะแล้วก็โอนเข้าบัญชีของตัวเองนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่แล้วหลังจากนั้นก็คือ อ่าผู้หญิงก็คือไม่ค่อยมั่นใจนะคะไม่ค่อยมั่นใจแต่สแกมเมอร์คนนี้มันก็เหนือเมฆ มันก็คือเพื่อที่จะได้ใจผู้หญิงมันก็บอกว่าเนี่ย มันไม่ได้มาหลอกนะคะมันไม่ได้มาหลอกแล้วหลังจากนั้นก็มีอ่า ไอ เอ็ม เอฟ นะคะหรือว่า กองทุนการเงินระหว่างชาติอะไรพวกนี้นะคะส่งข้อความมาหาผู้หญิงว่ามีเงินก้อนโตกำลังจะเข้าบัญชีของผู้หญิงให้ผู้หญิงนั้นโอนเงินนะคะโอนเงินประมาณ ห้าพัน บาทนะคะไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะไปที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะคะธนาคารแห่งนั้นเป็นธนาคารในประเทศไทยนะคะแต่บัญชี account นั้นอยู่ทางภาคอีสานนี่แหละ นะคะดังนั้นนะก็คือมันเป็นถึงขนาดนี้ พิมอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าพิมพูดในหลายครั้งหาใครที่ตามจริงๆนะว่าสแกมเมอร์นะปัจจุบันนะมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีตัวตน มันไม่ใช่ว่าเปิดกล้องมาแล้วมันจะเป็นบักสำลีทั้งหมดมันไม่ใช่นะคะตอนนี้สแกมเมอร์มันอัปเกรดมันมีทุกรูปแบบนะคะมาเจอในชีวิตจริงอย่างที่พิมพ์เนี้ย เคยเขียนไว้ในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งอันหนังสือเล่มนี้พิมพ์เขียนมาประมาณ สามปีที่แล้วนะและเคสที่เกิดขึ้นนะมันมันก่อนสามปีอีกนะคะมันประมาณห้าปีที่แล้วหรือหกปีที่แล้วนะที่พิมพ์เขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ว่าผู้หญิงคนไทยนะคะที่ไปแกเป็นเรียกว่าอะไรนะ อายุไม่เยอะหรอกประมาณสี่สิบกว่าเป็นสาวสาวโสดนะแล้วเข้าไป เดินห้างสรรพสินค้าแล้วมีฝรั่งผิวขาวนะคะเข้ามาตีสนิทนะคะเข้ามาตีสนิทพูดคุยขอเบอร์โทรประมาณว่าชอบผู้หญิงเราต้องการที่จะรู้จัก คุณเชื่อไหมคะว่าเคสนั้นนะคะผู้ชายพาผู้หญิงไปเดทหลายครั้งนะผู้หญิงหมดเกือบสองแสน ผู้หญิงหมดเกือบสองแสนจากการเจอในชีวิตจริง โดยการที่ผู้ชายคนนี้นะคะบอกว่าขอผู้หญิงแต่งงานนะ ขอผู้หญิงแต่งงานแต่ว่าตัวเองต้องไปทำธุรกิจนะคะ มีธุรกิจที่มาเลเซียนู่นนี่นั่น แล้วก็คือไป ไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขานะธุรกิจเขาประสบปัญหา แต่เขาอยากแต่งงานกับผู้หญิง แต่ก็คือเขาจะมีสินสอดทองมั่นให้ผู้หญิงเป็นล้านนะคะ ผู้หญิงเป็นล้าน แต่ว่าก็คือตอนนี้ธุรกิจเขามีปัญหาเขาต้องการให้ผู้หญิงช่วยเหลือ นะคะ แล้วทีนี้ผู้หญิงก็ ต้องต้องช่วยเงินเขา พอโอนไปแล้วมันก็ติดต่อไม่ได้ เงินหายไปเลย ดังนั้นนะ ไอเดียที่บอกว่าสแกมเมอร์ไม่มีในชีวิตจริง เป็นไปไม่ได้ เป็นไปเออ เป็นไปไม่ได้ มันมีทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ออนไลน์ อย่างสแกมเมอร์คนนี้ที่มันยอม บินข้ามทวีปเพื่อมาหลอกผู้หญิงเพราะอะไร คุณเชื่อไหมคะว่าบางครั้งนะคะ ก็คือคนเป็นๆเนี่ยแหละนะคะ ที่แบบว่าประมาณว่าไปเที่ยวด้วยหลอกด้วยได้เงินไปเที่ยวนู่นนี่นั่นด้วยทำงานเป็นทีมนะคะ ดังนั้นก็ฝากเตือนเพื่อนๆนะคะ ว่าตอนนี้มันอัปเกรด เมื่อก่อนอาชีพอาจจะหรูหราหมาเห่ารูปจะหรูหราหมาเห่า แต่ตอนนี้มันใช้รูปบุคคลธรรมดาที่สามารถจะสัมผัสได้นะคะ ต่อมาเป็นคอนเทนต์ที่สองที่พิมพ์อยากจะพูดนะคะ กรณีที่ฝรั่งฟ้องผู้หญิงไทย เหตุเกิดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ประมาณ น่าจะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละหรืออาทิตย์นี้พิมพ์จำไม่ได้นะคะ เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ที่ฝรั่งนอร์เวย์ฟ้องผู้หญิง ผู้หญิงนั้นเป็นคนกัมพูชานะคะจำคนกัมพูชามามาทำงานที่ชลบุรีนะ เท่าที่พิมพ์อ่านและพิมพ์จำได้นะ มาทำงานที่ชลบุรีแล้วก็เจอฝรั่งคนนี้ทาง ฝรั่งคนนี้จากนอร์เวย์ ทางเว็บเดทออนไลน์หาคู่ แล้วก็คือคุยกันคุยไปคุยมาแล้วก็เกิดชอบกัน แล้วผู้ชายนั้นก็คือบินมาบินมาเจอผู้หญิง บินมาเจอผู้หญิงแล้วก็คือเหมือนผู้หญิงต้องตาผู้ชาย ก็ชอบกันรักกัน ผู้ชายวางแผนที่แต่งงานกับผู้หญิง ผู้อ่าผู้ชายก็โอนเงินให้ผู้หญิงเรื่อยๆ ผู้หญิงก็บอกว่าเออจะใช้เงินอ่าเรียกว่าอะไรนะ ทำวีซ่าทำนู่นทำนี่ ผู้ชาย หมดไปสองแสน แล้วเนื่องจากโควิดปีที่แล้วเขาไม่สามารถที่จะมาได้ แล้วเขาก็มาเขาเพิ่งจะมานะคะเขามาหาผู้หญิงก็คือตลอดเวลาก็คือโทรคุยกันนู่นนี่นั่นตลอดเวลา แล้วผู้ชายก็มา ปรากฏว่าผู้หญิงไม่ออกมาเจอ มาออกไม่ออกมาเจอ แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงนั้นทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กในร้านอาหารแห่งหนึ่ง นะคะ แล้วทีนี้ก็ยังไงอะ ชัดเจนแล้วว่าผู้หญิงนะ หลอกผู้ชายนะคะ เอาเงินนะคะ โดยที่ตัวเองไม่ได้รัก ในขณะเดียวกันผู้หญิงเนี่ยก็คบหากับฝรั่งต่างชาติอีกคน ผู้ชายรวบรวมหลักฐานฟ้องผู้หญิง คุณจำไว้ให้ขึ้นใจนะว่าบางคนคิดว่าฝรั่งบางคนนั้น หรือต่างชาติบางคนก็ให้เงินเราเราก็เอาแต่หากกรณีที่เราไม่ได้มีใจแล้วเป็นพฤติกรรมแบบนี้เข้าหาข้อหาฉ้อโกง แล้วบัน ผู้หญิงคนนี้คบกับต่างชาติคนอื่นอีกด้วยนะ หากกรณีที่เขาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ บังเอิญว่าเขาตกหลุมรักกับต่างชาติอีกคนและต้องการที่จะไปประเทศเขานะนะคะก็คือทุกประเทศมันจะต้องทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำใบรับรองความประพฤติ ข้อหาฉ้อโกงขึ้นนะนะคะ พิมพ์แน่ใจเลยนะคะว่าคุณบินไม่ได้ นะคะหากคุณมีคดี นะคะคุณมีคดีความ ต่อให้แฟนของคุณทำวีซ่าให้อะไรต่างๆนะคะมันจะติดมันจะบินไม่ได้ ทำไมพิมพ์ถึงมั่นใจเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่มันมีเคสของน้องคาเมนที่ bring home bring คาเมน home อะไรต่างๆนะคะแล้วทีนี้ก็มีเมียฝรั่งในหลายคนไปคอมเมนต์แล้วทีนี้ก็คือแอดมินเขาก็มาบอกนะคะว่าเนี่ยค่ะต้องคดีนะจะบินต่างเขาจะบินต่างประเทศไม่ได้ดังนั้นผู้หญิงคนนี้ถูกฟ้องข้อหาฉ้อโกง ว่าผู้ชายนะคะเตรียมงานแต่งงานเตรียมซื้อรถเตรียมอะไรเพื่อจะสร้างชีวิตคู่ด้วยกัน ผู้หญิงหลอกลวงเงินเขาถึงสองแสน ดังนั้นในหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยฝรั่งให้เงินเราเราไม่เอานะคะมันก็โง่ แต่คุณไม่ได้รักเขานะคะไม่ได้รักเขาและทีนี้ก็คือคุณอย่าคิดว่าผู้ชายเขาจะโง่ที่เขาจะไม่เก็บ record ข้อมูล อย่างกรณีค่ะเขาโอนผ่านเว็บไซต์นะอย่าง MoneyGram พวกนี้มันดาวน์โหลดย้อนหลังได้นะคะมันมีบันทึกมันมีรายละเอียดเงินเข้าเงินออกหมด ดังนั้นอย่าอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดเพราะหากตัวเองไม่ได้รักเขาแล้วทีนี้ เอามาแล้วมันเป็นกรณีแบบเนี้ยผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะฟ้องนะคะถามว่าเฮ้ยผู้ชายเขาก็จะกลับประเทศเขาก็มอบหมายให้ทนาย ฝรั่งบางคนนะหรือว่าต่างชาติบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฟ้องเพื่อเอาเงินคืนแต่เขาต้องการที่จะให้บทเรียนราคาแพง ให้กับผู้หญิงนะคะแล้วก็คือเขาก็มอบหมายให้ทนายดำเนินการแทนเขาไม่จำเป็นที่จะต้องบินมาด้วยตัวของเขาให้ทนายจัดการนะคะดังนั้นพิมพ์ฝากเอาไว้นะแม้หลายคนที่คิดว่าที่เนี่ยเราจะไปต้มเอาเงินฟอนู่นนี่นั่นนะ เราไม่รักเขาหรอกนะคะก็ให้เงินเราก็เอานู่นนี่นั่นนะบางครั้ง เกมอาจเกมอาจจะจบไม่สวยนะคะถึงตอนนั้นก็จะรู้แล้วว่านรกมีจริงนะคะ นะคะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะโอเคใครอยู่แวะมาทักทายนะคะ นะคะ จ้าป้าต้อยนะคะค่ะคุณกุลยาคุณพิมพ์นะคะคุณออนนะคะจ้าขอบคุณนะคะใช่ค่ะ ฝรั่งฟ้องผู้หญิงใช่ฝรั่งฟ้องผู้หญิงไทยเออผู้หญิงกัมพูชาใช่ไหมแต่เขาว่าแต่ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไทยนะคะอยู่ที่ไทยจ้าคุณอาภาวินานะคะ มันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะหลายครั้ง ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังนะนะคะว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชอบเขาเราก็จะเอาเงินเขาอะไรต่างๆนะคะไม่ใช่นะหนูน้อยเล่นอยู่นะคะไม่นอนนะคะไม่นอนคนนี้นะคะ นะคะ ใครอยู่แวะมาทักทายกันได้นะคะ คือบางครั้งนะนะคะ ผู้หญิงไม่ได้รักหรอกคือแต่จะเอาเงินเขาจะหลอกเอาเงินเขาคิดว่า จะหลอกเอาเงินเขาแล้วก็จะถีบหัวเขาส่งนะคะแต่บังเอิญว่า อ่าผู้ชายเขาไม่ ไม่ไม่ใช่คนที่แบบจะยอมความอะไรต่างๆนะคะ อย่างช่วงนี้ตอบคำถามหลังไมค์นะคะก็คือ มีคนมาคอมเมนต์นะว่าเราต้องเป็นฝ่ายเลือกฝรั่งนะคะเลือกฝรั่ง เรามีสิทธิ์เลือกเราเป็นฝ่ายเลือกแต่คุณอย่าลืมนะคะว่า ฝรั่งนะนะคะเป็นสิ่งมีชีวิต เราก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะเราจะไปจิ้มเลือกเขาเหมือนเป็นผักเป็นปลาที่เออตอนเอานี้เอานี้นะคะเราเลือกไม่ได้นะ ในไอเดียในโลกของความเป็นจริงนะต่างฝ่ายต่างเลือกกันและกันนะมันถึงจะไปต่อกันด้วยกันได้อย่างเราจะไปเลือกผู้ชายคนนี้หุ้ย เราเข้าไปเว็บเดทออนไลน์หาคู่ขึ้นมาเพียบเลยมีแต่หล่อแมน handsome ทั้งนั้นเลยแล้วเราจะไปเลือกคนนี้ คนนี้เขาไม่ชอบเราแล้วมันจะไปต่อยังไงนะคะหรือว่ามีคนมาต้องการที่จะปฏิสัมพันธ์กับเราเราไม่ได้ชอบมันก็ไปต่อไม่ได้ดังนั้นนะการที่เราจะเจอใครสักคนที่มันใช่มันต้องเลือกทั้งสองฝ่ายเขาเลือกเราเราเลือกเขาเพศที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องเป็นเลือกเป็นเลือกเนี่ยคือ มันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่อันนี้พูดในเรื่องของโลกของความเป็นจริงเลยนะนะคะโลกของความเป็นจริงเลย นะคะ แล้วก็มีข่าวเมื่อเช้านะนะคะข่าวเมื่อเช้า ที่ผู้หญิงไทยนะคะที่ผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะ ฟ้องบริษัทรับจัดหาคู่นะคะว่าเขานั้น หมดไปเป็นแสน นะฟ้องบริษัทรับจัดหาคู่ว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะหาคู่หาแฟนฝรั่งหาแฟนต่างชาติให้ได้นะ พิมจะพูดความจริงนะว่าฟ้องไปก็ไร้บอย นะคะเพราะอะไรเพราะบริษัทรับจัดหาคู่ส่วนมากเขาไม่ได้การันตีเขาไม่ได้บอกว่าคุณนั้น เอ่อเรียกว่าอะไรนะจะเจอสามีฝรั่งหรือเจอเจอคนที่ใช่เขาไม่ได้บอกนะ บริษัทรับจัดหาคู่ทั่วโลกนะนะคะเขาไม่ได้มีบริษัทไหนการันตีทั้งนั้นนะ ดังนั้นหากกรณีที่เรานั้นตั้งใจที่จะไปสมัครบริษัทรับจัดหาคู่นั่นหมายความว่าเราพร้อมที่จะเสี่ยงที่จะเสียเงินเราอาจจะเจอหรือไม่เจอ เพราะเมื่อเช้านี้ข่าวขึ้นนะคะ ว่าผู้หญิงนั้นหมดเป็นแสน แล้วทีนี้ก็คือไม่ได้เจอคู่ ก็เลยตัดสินใจที่จะฟ้องบริษัทรับจัดหาคู่ พี่หมอฮะ งง งงมากนะคะ งงไก่ตาแตกเลยนะคะ ว่า ไอเดียมาจากไหนที่จะไปฟ้องเขา เพราะมันไม่ มันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายนะ ที่เรานั้นจะไปฟ้องแล้วชนะ เพราะบริษัทพวกนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะมาทำเป็นรูปแบบของ อ่าการจัดหาคู่พวกนี้ เขาต้องเขียนสัญญาหรือว่าเขียนอะไรในหลายอย่างครอบคลุมตีกรอบของเขาไว้ นะคะ ดังนั้นหากกรณีที่เราคิดที่จะหาแฟนฝรั่งแฟนต่างชาติผ่านบริษัทรับจัดหาคู่หรือเอเจนซี่รับจัดหาคู่ คุณก็พร้อมที่จะ เสียเงิน เสียเงินฟรีนะคะ อาจจะเสียเงินฟรีหากกรณีไม่เจอ อาจจะเจอนะคะ ก็เป็นได้ ดังนั้นนะคะ ฝากให้คิดนะคะว่ามันไม่ง่ายนะคะ มันไม่ง่ายนะคะ คุณมาริวันมาคอมเมนต์นะ น่าสนใจนะ <laughs> พี่บอกแล้วว่านะ ว่ามีฝรั่งต่างชาติชวนลงทุนคริปโตบิตคอยน์นะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้นะคะ รายได้เขาเรียกว่าอะไรนะ รายได้หลายๆช่องทาง เพราะว่าตอนนี้มันทำเงินมากในหลายคนที่อ่ะมันมาพูดนะ แล้วก็ถือทำให้ผู้หญิงไทยในหลายคนตาลูกตาวาวว่าเราจะได้เงินนะคะ ได้เงินเราลงไปเท่านี้จะได้เงิน แล้วพิมพ์ก็บอกทริคไปนะว่าให้ยืมเงินของคนที่มันชวน บอกว่าตอนนี้เราโควิดเราไม่มีงานทำนะคะ ชีวิตเราลำบากมากนะคะ แล้วเราอยากลงทุนมาก ตามที่เขาบอกตามที่ฝรั่งต่างชาติคนนี้คนนั้นชวนคุณนะ ว่าจะได้เงิน แต่ว่าเราไม่มี เราขอยืมเงินคุณลงทุน หากมันได้กำไรได้อะไรต่างๆ แล้วเราจะคืน คุณมาริวันบอกว่าใช้คำตอบแบบคุณพิมพ์บอกนะคะ หายไปเลย แน่นอน มันหายเพราะพวกนี้เป็นสแกมเมอร์นะคะ มันเป็นสแกมเมอร์นะคะ มันเป็นสแกมเมอร์ดังนั้นนะคะ ก็คือมันไม่ มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ อันนี้บอกไว้นะคะ บอกไว้ แล้ว มีคนถามนะ มีคนถามน่าสนใจมาก เขาบอกว่า คุณคิดว่านิสัยแบบไหนที่ฝรั่งถึงจะมัดใจฝรั่งได้นะ <laughs> เดี๋ยวพี่บอกก่อนนะคะว่าการที่จะเดินการแต่งงานกับฝรั่งหรือการแต่งงานข้ามวัฒนธรรมนะ มันคือความท้าทายของการใช้ชีวิตนะ เพราะมันต้องปรับตัวหรือเรียนรู้กันตลอดเวลา เราไม่ได้เกิดมาในสังคมฝรั่ง บางครั้งนะแฟนพิมพ์ก็บอกว่าเออผมก็ลืมนึกไปว่าเราไม่ได้เกิดใน country เดียวกันเนี่ยบางครั้งเขายังมีคำพูดนะนะคะ หรือว่าคุณอรวรรณเคยมาพูดนะคะว่า บางครั้งแฟนอดีตแฟนอดีตสามีแกก็ยังพูดอยู่ว่าเออไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีวัด same วัฒนธรรม ก็เหมือนในเรื่องของคริสต์มาสนะนะคะในเรื่องของคริสต์มาสพิมจะบอกว่า คือฝรั่งบางคนหรือว่าต่างชาติบางคนนะเขาจะซีเรียสเรื่องเรื่องคริสต์มาสมากนะคะทั้งบ้านเป็นคริสต์มาสนะ นะคะ ไม่ว่าจะผ้าเช็ดมือก็เป็นสีแดงจานล้างจานคือทุกอย่างเป็นคริสต์มาสหมดนะคะ พอเราบอกว่าเอ้ยก็คือบางครั้งนะเราก็คือมันมันมันหมดนะพี่เช็ดมือเราก็อยากเอาอันอื่นมาใช้ก็ใช้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นมันไม่ใช่คริสต์มาส มันไม่ใช่คริสต์มาสแล้วจะตอบคำถามที่บอกว่ามีคนถามว่าเออทำยังไงถึงจะมัดใจฝรั่ง คือพิมพ์บอกก่อนนะคะว่าสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือหนึ่งอะ ไลฟ์สไตล์มันต้องเหมือนกัน คนเรานะหากไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง นะคะมันยังไงก็มัดใจกันไม่ได้หากไลฟ์สไตล์มันต่างกัน นะคะคนอันดับแรกเลยไลฟ์สไตล์ต้องต้องต้องเข้ากันได้นะคะเพราะมีผู้หญิงไทยแน่หลายคนนะมาโพสต์ในกลุ่มนะว่าตอนแรกๆนะก็เหมือนตัวเองจะชอบนะที่แบบ แฟน สามีเขาชอบไปดื่มไปอะไรต่างๆนะพอไปไปมาเขาไม่ชอบแล้วทีนี้สุดท้ายก็ลงเอยที่การหย่าร้าง ดังนั้นการที่มันจะอยู่กันได้นะคะต้องต้องนิสัยเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนะ สิ่งหนึ่งที่พิมพ์ค้นพบนิสัยหรือไลฟ์สไตล์ของพิมพ์กับแฟนก็คือเป็นพวกชอบสันโดษนะคะไม่ชอบ social life นะคะก็คืออยู่แบบ สันโดษนะนะคะ มันก็คือจะเป็นแบบนั้นและอีกข้อที่พิมพ์ต่อไปนะคะก็คือว่าต้องเป็นคนขยัน แม้ว่าในต่างประเทศเราจะไม่ได้ไปอยู่กับปู่กับย่าเราหรือว่าบางคนอยู่กับปู่กับย่าแต่ยังไงคุณก็ต้องขยันคุณมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวคุณเขาแฟนของคุณพาไปเจอพ่อแม่ของเขาคุณก็จำเป็นที่ต้องขยันล้างถ้วยล้างจานทำนู่นทำนี่ช่วยเขานะคะเราจะมาขี้เกียจไม่ได้ครอบครัวเขาจะเกลียดหน้าเรานะคะดังนั้นสองข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องของการปรับตัวหรือว่าอะไรต่างๆมันก็เป็นอีก step หนึ่ง นะคะ จ้าคุณหนึ่งนะคะป้าต้อยนะคะโอ้หนูน้อยมาแล้วนะคะจ้าคุณเกศสิรินะคะเกศสิรินีนะคะ หากผู้ชายจะโอนเงินให้กับเรานะนะคะหากผู้ชายจะโอนเงินให้กับเรา พิมจะบอกนะคะว่าโอ้มาแล้ว ให้เขาโอนผ่าน Western Union หรือว่า MoneyGram
Say hello.
แบบ Cash Pick Up นะคะ แบบรับเงินสด เออนี่มาแล้วนะคะ แบบรับเงินสดไม่ให้หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ คุณให้แค่ชื่อกับนามสกุลที่เป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นนะคะ ที่ตรงตามหน้าบัตรประชาชน มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Western Union นะคะ อยู่ที่ไหนทั่วโลกใบนี้ก็สามารถที่จะโอนเงินให้กับคุณได้นะคะอู้อู้เนี่ย
Oh.
โอ้อู้
Claire, where's your head?
โอ
Oh.
้
<laughs> Where's Daddy's head?
No <laughs> โอ้
<laughs> Mama's head.
เออ Mama head โอเค
Very good.
Where mama eye Where mama eye Mama eye
<laughs> Daddy's nose. She knows nose.
เออเนี่ยนะคะโอเคนะคะ
Oh.
Let mommy talk two more minutes and then go. อืม
Oh, oh. Where's Daddy's nose?
คือไม่ให้หมายเลขบัญชี ธนาคาร
Where's Daddy's nose?
ให้เขาโอนผ่าน Western Union นะคะ หรือว่า MoneyGram แบบรับเงินสด คุณสามารถที่ไปรับที่ธนาคารหรือว่าไปรับที่ไปรษณีย์ได้นะคะ ไม่ให้บัญชีธนาคารจำไว้นะคะจำไว้ หากผู้ชายจะโอนเงินให้คุณก็เหมือนมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าแฟนคนอินเดียของเขาจะโอนเงินเข้า PayPal แล้วเขาไม่มี PayPal แล้วทำไมไม่โอนเข้า Western Union นะคะ แล้วทีนี้เขาก็มาหายืม PayPal คนอื่นนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าไว้ใจได้ การโอนผ่าน PayPal นะคะผู้ชายโอนแบบ service แบบซื้อแบบขายนะคะ แบบ service มันสามารถที่จะดึงเงินคืนกลับได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพิมพ์ให้ยืมบัญชี PayPal ผู้ชายโอนมาแล้วโอนเป็น service แล้ว หลังจากนั้นผู้ชายว่าโอ้ยโอนผิดไปแจ้ง PayPal เขาก็ตีเงินกลับนะคะ พิมพ์โอนให้กับผู้หญิงไทยทางไทยนะคะ ก็คือเสียนะคะ เสียเงินนะคะ ดังนั้นนะมันมีแบบนี้นะคะ มีแบบนี้จ้าคุณแคสเกมนะคะค่ะ คุณป้าต้อยนะคะคุณหนึ่งก็มาแล้วนะคะเอ่อส่วนมากนะคะ หากโอนต่างชาติอาจจะเป็นไปได้แต่ขึ้นกับระบบนะคะ ว่าขายผ่านทางไหนนะคะ
It's all dirty for some reason.
อ่า <laughs> ป้าต้อยนะจ้าจ้าคุณอ่อนนะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ตามคลิปพรุ่งนี้นะนะคะ ตอนนี้นะคะพิมพ์มารวบรวมการโอนเงินจากต่างประเทศนะคะ พิมพ์กำลังทำคลิปอยู่นะคะ ให้ดูว่าเราจะดูได้ยังไงว่ามันจริงหรือว่ามันลวง พิมพ์จะเอาทั้งการโอนเงินแบบจริง ๆ แล้วก็การโอนเงินแบบลวงๆมาให้ดูนะคะ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้อย่าลืมนะคะ ใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะไลน์ดีพิมพ์จ้าสีสวยมันได้ค่ะ จ้าคุณลักกี้นะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้าป้าต้อยนะคะ